สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายเป็นพืชล้มลุกจำพวกพืชผักสมุนไพร มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศจีน ขยายพันธุ์โดยการปักชำเพาะเมล็ด หรือแยกต้นมาปลูก นำรากของต้นไปปักชำเพาะในแปลงปลูก จิงจูฉ่ายชอบแดดรำไร รดน้ำแค่วันละครั้งเดียวก็พอนะคะ จิงจูฉ่ายเมื่อโตและแข็งแรงดีแล้วจะออกดอกเป็นช่อยาว มีช่อแขนงเล็กๆแตกจากแกนช่อ เป็นสีขาวเมื่อดอกบาน เมื่อดอกบานและโรยเมล็ดก็จะร่วงลงดิน แล้วก็จะเกิดเป็นต้นใหม่ต่อไป เป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ ปลูกในที่ร่มรำไรทำให้ขึ้นง่ายและงอกงามได้เร็ว ใบสีเขียวเข้มเป็นแฉก ต้นสีน้ำตาลม่วง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ จิงจูฉ่ายเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ดังนั้นจึงมีความสามารถในการบำรุงปอด ฟอกเลือด และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน และช่วยปรับสมดุลร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ ทำให้ไม่ป่วยง่าย และเป็นผักที่มีประโยชน์ใช้ทำอาหารได้ทั้งคาวและหวาน เช่นเกาเหลาเลือดหมู แกงจืด แกงเผ็ด ยำ และกินเป็นผักจิ้ม เครื่องจิ้มได้ทุกชนิด ส่วนของหวานก็ผสมทำเป็นวุ้น คุกกี้ เค้ก นอกจากนี้ยังทำเป็นเครื่องดื่ม ใบใช้ชงชา ชุบแป้งทอดกรอบ หรือจะกินดิบๆก็ได้นะคะ จิงจูฉ่ายเป็นยาเย็น รสขมนิดหน่อย แต่มีกลิ่นหอมที่เป็นประโยชน์ เนื่องจากใบและลำต้นมีน้ำมันหอมระเหย เข้าตัวยารักษาโรคได้หลายชนิด กินง่ายเด็ดจากต้นแล้วเคี้ยวกินเลยก็ได้ จิงจูฉ่ายให้ประโยชน์โดยตรงคือ เป็นผักสมุนไพรให้ประโยชน์ทางยากินรักษาโรคเบาหวาน แก้เม็ดผดผื่นคัน ป้องกันรักษาอวัยวะภายใน ฟอกเลือด ขับสารพิษ แก้อักเสบ ที่สำคัญที่สุดคือต่อต้านมะเร็งทุกชนิด จิงจูฉ่ายมีประโยชน์มหาศาลแนะนำว่าให้ปลูกติดบ้านไว้นะคะ แม่แหม่มเองก็ปลูกไว้หลายต้นค่ะ ที่สำคัญขยายพันธุ์ต่อๆไปได้ง่ายด้วยนะคะ ในช่วงหยุดยาว แปด วัน นึกว่าเขาจะตายแล้วแต่ก็ไม่ตายนะคะ เพียงแค่เราตัดกิ่งที่แห้งตายออก หลังจากนั้นก็รดน้ำ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนิดหน่อย เขาก็งอกงามได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรปลูกติดบ้านไว้นะคะ เมื่อเรารู้วิธีปลูกและประโยชน์ของจิงจูฉ่ายแล้ว ก็อย่าลืมรู้ถึงโทษของจิงจูฉ่ายด้วยนะคะ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน เพราะเสี่ยงต่อการแท้งหรืออาจมีอันตรายกับทารกได้ คนที่เป็นความดันต่ำควรหลีกเลี่ยงการกินจิงจูฉ่าย ที่อาจทำให้ระดับความดันโลหิตลดลงจนถึงขีดอันตรายได้ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง สำหรับวิธีการดูแลจิงจูฉ่ายให้งอกงาม เราไม่ต้องรดน้ำจนแฉะนะคะ ถึงจะชอบดินชื้นๆ แต่ก็ให้พอประมาณค่ะ อย่าให้ขาดน้ำ และอย่าปล่อยให้น้ำขัง นอกจากนี้ควรหมั่นตัดเพื่อที่จะได้แตกยอดอ่อนออกมาเรื่อยๆ จะทำให้มีจิงจูฉ่ายไว้กินตลอดนะคะ
ต้มด้วยตรงนี้ ปลูกไว้ค่ะ